สวัสดีครับพี่น้องในครั้งที่แล้วเราได้ดูเกี่ยวกับเรื่องอาการรอดโดยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดข้อเก้า แล้ววันนี้อยากให้เรามาดูต่อในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบพระคัมภีร์บอกเราว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม สิ่งแรกที่อยากให้พี่น้องสังเกตคือการที่เปาโลได้มาพูดถึงเรื่องการทำดีในข้อที่สิบนี้ ถ้าจำได้นะครับในข้อแปดข้อเก้าก่อนหน้านี้เราเห็นว่าเปาโลพูด อย่างตรงไปตรงมาว่าความรอดของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะครับคือเราเราได้ดูกันว่าแหล่งที่มาของความรอดเราไม่ได้มาจากตัวเราเองเราไม่ใช่คนที่ทำให้มันเกิดขึ้น แต่พระเจ้าเป็นแหล่งที่มาพระคุณของพระเจ้าคือแหล่งที่มาของความรอดของเราพระเยซูกระทำแทนพวกเรานะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนเราไม่สนใจการทำดีในข้อที่สิบนี้นะครับพระคัมภีร์บอกเราว่าเราถูกสร้างขึ้นในพระคริสต์เพื่อให้ทำการดีฉะนั้นข้อที่สิบนี้มันช่วยแก้ความเข้าใจผิดว่าคริสเตียนไม่สนใจการทำดีหรือคริสเตียน จะทำบาปโดยที่ไม่ต้องสนใจการอยู่เพื่อพระเจ้าการกระทำดีก็ได้การกระทำดีไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เรารอดมันไม่ใช่พื้นฐานของความรอดของเรา แต่ในขณะเดียวกันนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคริสเตียนเราตรงที่ว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดมาจากความรอดในพระเยซูคริสต์ถ้าเราได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์เราก็จะกระทำดีในฐานะคนใหม่หรือถ้าจะใช้ภาษาของพระเยซูนะครับต้นไม้ดีจะเกิดผลดี คริสเตียนหรือคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นั้นจะเกิดผลดีจะกระทำดีเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าและเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นนะครับไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะปราศจากความผิดบาป แต่เราจะมาอยู่บนเส้นทางใหม่มีธรรมชาติใหม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในเราคนแบบนี้แหละคนประเภทนี้แหละจะทำการดีฉะนั้นแม้แต่การดีที่พี่น้องคริสเตียนเราทำไม่ได้มีตัวเราเองเป็นแหล่งที่มาของมันนะครับเหมือนความรอดของเราที่เราได้ดูครั้งที่แล้ว แม้แต่การดำเนินชีวิตคริสเตียนแม้แต่การทำดีของเราไม่ได้เริ่มต้นในตัวเราเองก่อนพระเจ้าเป็นผู้กระทำกิจในพวกเราทำให้เราสามารถ เกิดผลดีทำในสิ่งที่ถูกต้องและสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งถ้าพี่น้องอยากจะดูตัวอย่าง ของเรื่องเหล่านี้ของการทำดีนั้นสามารถดูในเอเฟซัสบทที่สี่ถึงบทที่หกนะครับเปาโลจะมีพระคัมภีร์หลายๆข้อที่ให้เราเห็นภาพการทำดีในชีวิตคริสเตียนแต่สำหรับพวกเราในเช้าวันนี้ก็อยากจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับ จากเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบแปดพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยอีกต่อไป แต่จงใช้มือของตนตรากตรำทำงานที่ดีดีกว่าเพื่อจะได้มีอะไรแจกจ่ายให้คนที่มีความจำเป็นเปาโลยกตัวอย่างนะครับว่าคนที่เคยขโมยนะครับก่อนที่จะมารู้จักกับพระเยซูคนที่ขี้ขโมยคนที่ขโมยของของคนอื่นไม่ควรประพฤติแบบนั้นต่อไปแต่ให้เขาทำงานด้วยมือของตัวเองแทนที่จะขโมยของของคนอื่นให้ใช้มือของตัวเองในการทำงานไม่ใช่ในการขโมยแล้วเมื่อทำงานแล้ว เขาบอกว่าคนนั้นจะได้มีอะไรแจกจ่ายให้คนที่มีความจำเป็นแทนที่จะเอาของของคนอื่นไป คนนี้ที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์โดยพระคุณของพระเจ้าเขาจะเอาสิ่งที่ตัวเองมีแล้วเอาให้คนอื่น นะครับนั่นคือภาพของคนที่กระทำดีเพื่อพระเจ้าในฐานะคนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์พระเยซูตายเพื่อทำให้เราเป็นคนแบบนี้นะครับการกระทำดีมันไม่ได้ขัดแย้งกับการรอดโดยพระคุณของพระเจ้าและพระเจ้าก็จะได้รับเกียรติเมื่อ เรากระทำในสิ่งที่ดีเมื่อชีวิตของเราเป็นภาพสะท้อนของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา